อ่าตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ อยู่อ่าลาดพร้าวแปดเจ็ด
จะไปดูสระว่ายน้ำก่อนหรือว่าอะไร
ดึกแล้วเนี่ย อะ อะ
เดี๋ยวมึงบอกกูก่อนมึงจะไปดูสระว่ายน้ำก่อนหรือว่า
อะไร เอาเอาของเก็บก่อนก็ได้นี่มันเยอะไม่ใช่เหรอไหนมามาประชันกันอ่านดีกว่า
เอา
The Uniquest ถูกว่า โคตรถูกเลย
ยูนี้
Unique The Uniquest อายเขาไหมเนี่ย คือไปไหนก็ต้องใช้คีย์การ์ดเนี่ย
คือกูไม่สามารถกดชั้นอื่นได้อะถ้าถ้าถ้ากูมีคีย์การ์ดของชั้นสอง
อ๋อ
เข้าใจใช่ปะเออ
เฮ้ยรองเท้าถอดข้างหน้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้สองข้างหน้าสองข้างนี้
อ๋อ แต่บือแท้ๆเลยเอาถอดข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในเขาสกปรก
เอาก็หยิบรองเท้ามาใส่ในนี้ดิ
เอาเหรอ ก็เห็นมึงถอดกูก็ถอดตามดิ โอ้เขามองเลยกระบือ กระบือจริงๆ
โอ้ยมึงดูข้างหน้าเลยนี่หว่า
ไหน เห็นอะไรบ้าง
เฮ้ยชั้นหนึ่งนี่มีกี่ห้องวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
มันดูเหมือนมันคอนโดเล็กๆเนาะ
มันมีข้างหลังด้วย อีกอีกตึกหนึ่ง
มันดูแบบอย่างว่าแหละนะในเมืองพื้นที่มันเล็ก
นี่ไงเขามีเวฟด้วย โปรเจกต์ไงโปรเจกต์นี่ไง โปรเจกต์โปรเจกต์ถามเจ้าของห้องก่อน
ว่าแต่เข้ามา
ที่กลิ่นปลาหมึกนี่เอง
เออ กินปลาหมึก
โปรเจกต์โปรเจกต์
ในอันนี้ดีกว่า
เอานึกว่าทางไป ไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไปได้นี่มีเครื่องซักผ้าเขามีเครื่องซักผ้าให้ด้วยเว้ย ไหนไหนไหน
เนี่ยถ่ายรูปจากข้างหลังมาเท่เลยเปิดทีวี
ไหนเข้าห้องได้ปะเนี่ย ห้ามปะเนี่ย
เข้าได้เข้าเข้าเนี่ยยังไงพวกมึงก็ต้องนอนห้องนั้นอยู่แล้ว
นี่กูนอนโซฟาอี กว้างเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหมึงดูโซฟาดิ
มึงแน่ใจมึงนอนโซฟาได้เหรอ
อีกว้างพอเลยครับ
ทำตัวกลางอีกแล้ว
นี่มีเครื่องกรองอากาศด้วยดูดิ ดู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 ท่านผู้ชม ดูเครื่องกรองอากาศซะ
อ๋อพาเสร็จแล้ว
เอาเมื่อกี้กูก็มานอนแล้วลบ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 
เฮ้ยมึง
อย่าไปดี
อะไร
นี่มันก็ที่นอนนี่ไงมันก็แบ่งกันได้สามคนเนี่ย
ก็มึงบอกมึงจะนอนข้างนอกอ่ะ
ใครบอก
มึงนอนกลนได้ทั่วแบบไอ้นี่เลย
นอนกลนเนี่ยไม่กลน
เดี๋ยวกูก็ได้ไปนอนข้างนอกแทนมึงอะตอนที่มึงกลนอะ
ไม่กลนหรอกเชื่อกูเหอะเอาเลยเหรอ นี่ไงมีไฟด้วยดูดิ
โอ
โอ้้ยอยากแก โอ้โหดูดิ
เร็วเร็ว
นอนบ้านนอกเข้ากรุงเลยเนี่ยอยู่เยอะ
เร็ว เร็ว
เฮ้ยมึงไม่ถ่ายตอนกลางวันวะกลางคืนมันไม่ดีไม่ใช่เหรอ
นอนนอน อะไร
เนี่ย
ดีดินี่เห็นไหมชัดแจ๋วเลย
ดู ดูดิอ่ะ
ชัดแจ๋วมากเลย พัฒนาแล้ว
ดูเพื่อนกูดีด่าเยอะ
กูกูไปเปลี่ยนรอมเป็นรอมเครื่องมันแล้ว มันเลยดีขึ้น ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเก้าโมงแล้วนะครับผม ก็ <laughs> ชีวิตคนกรุงนะครับ อ่า เมื่อคืนมองไม่เห็นใช่ไหม ตอนนี้มองเห็นนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ อ่า ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด นะครับ ประมาณแยก สามสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเช้าที่สดใสหรือเปล่า ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นะ แต่ว่ามันโห ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ <laughs> ปั๊มอยู่ตรงข้ามตึกเองอะนะ แล้วก็รถก็ตอนเช้าๆน่าจะยังไม่ติด ไฟเลี้ยวเปิดหรือเปล่า อ๋อ เปิดอยู่ครับ นะเมื่อคืนไม่ได้ให้ดูห้องน้ำใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็ถือว่าหรูใช้ได้เลยนะ มีที่ล้างหน้าตรงนี้ นี่อาบแบบ เช้าฝรั่ง ฝักบัวอยู่ข้างบนหัวอะไรเงี้ย แต่ก็เลื่อนระดับได้นะ เลื่อนได้นะครับ ใช่ปะเออ เลื่อนได้ เลื่อนได้ ไว้หัวอย่างเงี้ย แล้วก็อาบ โคตรฟิน โคตรฟิน นี่มีกระจกด้วย เนี่ย เอาแล้วตอนเปิดอ่ะ เปิดก็ดึงงี้เหรอ อะไร มาใช้ชีวิตในเมืองเร็วๆ มีเวลาแค่วันเดียวเองนะ เดี๋ยววันนี้มันก็จะเที่ยงแล้วเนี่ย ดูที่มึงนอนอะไรกันเนี่ย มันที่นอนปูเนี่ยมัน ตกหมดแล้วเนี่ย อ้ายสว่างแล้ว ไปไปไป อะไรเหรอ กูนอนพื้นพวกมึงมานอนเตียงกันโถไอ้ มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
เดี๋ยวเนี้ยวางแผนยังอ่ะจะพาไปไหนเนี่ย ท่านมานอนกันอยู่สองสองคนเลย แต่ผมต้องไปนอนพื้น ไอ้นี่คือกำลังทำอะไรครับเนี่ย
ประชุมเนี่ย
คือไอ้ไอ้นี่คือทำทำทำงานในบ้านป่ะใช่ป่ะ
เออ
อย่างนี้คือไม่ไม่ต้องไปที่ทำงานเลยเหรอ ไปบ้างหรือว่าไปบ้างไม่ไปบ้างอะไรเงี้ย
แล้วแต่เราเลย
แล้วแต่
แล้วแต่เราเลย
โอ้แล้วแต่เราเลยเหรอ
เออ
อ่า นะ อืมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับเซ็นทรัลนะครับ ก็มาลองใช้ชีวิตดูก็เมื่อกี้ค่าวินค่อนข้างอืม สำหรับคนในเมืองอาจจะไม่ไม่แพงนะครับ แต่ว่าในมุมมองของผมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงซะหน่อยนะ ค่อนข้างแพงซะหน่อย อ่าผมไม่บอกราคาแล้วกันแต่ว่ามันยังไม่มันไม่สมราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเข้าข้างใครดีกว่า
ยึกยัก
โอ้ยเสียง อันนี้ร้านอะไรร้านข้าวซอยเหรอ ใช่เหรอ
นี่ไงชื่อร้าน
ไหน อ๋อ
อ๋ออะไรอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้เรื่องเลย
จับคู่อ่ะ
เนี่ยมีจะ <coughs> อู้สามเก้าเก้าลองไหม
ครับ
ลองไหม
ไอ้เรา
อ๋อเส้นเนี้ยครับเส้นเนี้ย ครับผม อ่า นะครับ ครับผมน้ำตะไคร้ครับ เออ น่ากินจังเลย น่ากินมากที่หมู
เอ้ยของมึงนี่ไหมอ่ะ
เอาก็ก็ ลองกินเป็นไรไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ยังไม่ถ่ายรูปเลย
โอ้ย เปลี่ยนใจทันไหมเนี่ย
เดี๋ยว
อยากกินหมูทอด กูดูไม่น่ากินเลยทีเดียวเชียว
เรื่องของไงเดี๋ยวไปก็ไม่รู้
มันรู้สึกยังไงอะ
อะไร
เนี่ยรู้สึกยังไง
ก็ดีอร่อยดี
อะไรเมื่อกี้บอกว่าข้าวหมกไก่ รู้สึกเหมือนข้าวหมกไก่ผสมน้ำ เนี่ยมันไม่ไม่พูดตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย
ไม่รสชาติเหมือน กลิ่นอายของข้าวหมกไก่ขึ้นมา
อืมก็แค่เออก็แค่นั้นแหละ
อืม
ผมว่าอร่อยนะเนี่ย ไก่ทอดอร่อยป่ะ เนี่ยเขามีผัก จิ้มผักด้วยอ่ะ อืม ใส่เข้าไป
เดี๋ยวส่งเข้ากลุ่มก่อน
ไอตัวที่ชอบตีงาน
อืม
อืมมันชอบมันชอบอย่างนี้ตลอด
อืม อาหารหลักก็มาแล้วนะครับ เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรข้าวอะไรนะ
ข้าวผัดไส้อั่ว
อืมข้าวผัดไส้อั่วนะ
ทำไมไม่จำเมนูวะ
อืม
สั่งยังไม่รู้เลยสั่งอะไร
เออเอาเมนูลองมากิน
อืม อร่อย อร่อย อร่อย
เออเราก็
จะถ่ายแค่ถ่ายโชว์ใครเนี่ย อย่าแท็กหากูนะ
ไม่ดี
อ่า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 เอาเอาเอาจัดให้จัดให้อ่ะ อืม ผมก็สั่งมาเพิ่มแล้วนะครับ ก็เห็นพวกมันกินก็อยากกินตาม ก็อีกชุดหนึ่ง อืม แป๊บนึงนะครับ มาดูมือนี้หน่อยแล้วกัน นะ คือโดนเข้าไปนี่คืออิ่มอ่ะ อิ่มทั้งวันอ่ะ
จ่ายจ่ายเองเท่าไหร่นะ
อิ่ม ฮะ อะไรก็นี่ไง
จ่ายเองเท่าไหร่นะ
ก็เยอะอยู่นะ
ไหนจ่ายเองเท่าไหร่นะ
ไปใจก็หน่อยนึงแหละ หน่อยนึงอะหน่อยนึงอะ เอาเก็บไว้เป็นหลักฐาน โอ้ย โอ้ หนักเลยอะลุกขึ้นมาแล้วอิ่มมากเลยอะ ขอบคุณมากครับผม ครับ นี่ไงมานั่งข้างนอกกันน่าจะเฟี้ยวดี